บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า อิสราเอลเอ๋ย ท่านเป็นผู้รับใช้ของเรา เราจะแสดงสิริรุ่งโรจน์ของเราโดยทางท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างข้าพเจ้ามาในครรภ์มารดาให้เป็นผู้รับใช้พระองค์ เพื่อนำยาโคบกลับมาหาพระองค์ และรวบรวมอิสราเอลมาอยู่กับพระองค์ บัดนี้พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าและข้าพเจ้าได้รับเกียรติเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นพละกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ตรัสว่า เป็นการน้อยไปที่ท่านจะเป็นผู้รับใช้ของเราเพื่อสถาปนาเผ่าพันธุ์ของยาโคบขึ้นใหม่ และรวบรวมอิสราเอลที่เหลืออยู่อีกครั้งหนึ่ง เราจะให้ท่านเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อความรอดพ้นที่เรานำมาให้จะได้แผ่ไปจนสุดปลายแผ่นดิน พระวาจาของพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระเจ้า